สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่มา ตกปลา นี่บ่อปลาจ้ะ อันนี้อยู่นครสวรรค์เด้อจ้า พู้นคนคนก็พากันงมหอย งมหยัง ปลาหลายหลายพี่น้อง บ่สามารถเอา ได้เพราะว่า มีแต่ปลาคาว เพิ่นบอกว่าตัวหนึ่งประมาณห้าโลหรือสิบโลว่าซั่น หลายคักหลายแหน่อีหลี ปาดโธ่ ปลาซิวก็หลาย ปลาซิวเพิ่นไป ดักคราวเดียวได้มาพี่น้อง หลายอีหลี อืม อันนี้อยู่ไอ้ อยู่ไอ้ นครสวรรค์จ้ะเนี่ยนครสวรรค์ บรรยากาศ บรรยากาศบ่อปลา น้ำใสใสบางคนเล่นน้ำ แต่ช่วงช่วงนี้มันสิลึก มันสิเลิกจะจะเลิกเลิก ช่วงเพิ่นเล่นมันก็ตื้น ว่าตื้นตื้น ตื้นขนาด เบิ่งไปไง เบิ่งไปไงแล้วตกปลา นั่งขมออยู่พี่น้อง อืม แล้วนั่งขมออยู่ เห็นบ่ อืม บรรยากาศก็เย็นเย็น เย็นขนาดเห็นบ่ เขาเล่นน้ำ อืม ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากซับตะไคร้ได้เด้อจ้า จะได้มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปหน้าต่อไปนะจ๊ะเนาะ จากสองยาย Channel ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ